เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพิมพ์พิเศษ
อ่า
ซึ่งเราอาจจะยังไม่ได้ให้ดูในเทปนี้ รอติดตามใกล้ๆวันเปิดจองแล้วกัน
พิมพ์พิเศษเนี่ยจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งซึ่งเป็นพิมพ์เซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็สร้างน้อยน้อยมาก
นะ ใช่ครับ ซึ่งพิมพ์เนี้ยมันจะมีลูกเล่นเยอะกว่าพิมพ์ขอบเรียบ
ๆใช่มันสามารถที่จะ
มันจะมีปะฉลุได้ มันจะมีพิมพ์ทำขอบได้
อ่า
ทำหน้ากากได้
อ่า
อะไรได้หลายๆอย่าง
อ่า
เป็นลูกเล่น
เป็นที่มาด้วยส่วนหนึ่งที่สร้างน้อยเพราะว่าขั้นตอนที่จะทำตัว rare item มันเนี่ย
อืมใช้เวลา
มันใช้เวลา ถ้าเราไปใช้ จำนวนที่มากเนี่ยมันจะวางแผนการทำงานไม่ได้รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่ที่ท็อปเพียวตั้งใจทำออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้ ไม่ว่าจะเป็นสะพานบุญนะครับแล้วก็สายไลท์ที่ติดตามงานเราเนี่ย
อืม
ได้เล่นงานแบบทันใจเลยนะครับ
ครับ
เราเปิดจองเนี่ยไม่เกินสามสิบวันหรืออาจจะสิบห้าวันด้วยซ้ำได้รับพระเลย
อืมเพราะงาน